คำเตือนเตือนแล้วพวกมึงจะฟังปะก็ไม่ฟัง ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม Let's go.
สวัสดีสหายสายปั้นทุกท่านมาอยู่กับฉันอีกแล้วกับเกมลับจีลี่ครับไม่ล้านไม่ถอนไม่ล้านมันไม่เท่อะนะครับเอาให้ถึงไม่ต้องพูดเยอะวอลเลยกับไป มาจาก Golden Queen ครับ เกมนี้เคยแตกแล้วเราจะล้างอาถรรพ์อีกรอบแล้วทุกคน นะครับเราจะล้างอาถรรพ์อีกรอบคิงคองเราล้างมาแล้วว่า ผมเคยได้ยินนะมันบอกว่าเกมที่เคยแตกแล้วมันจะไม่แจกอีกนะครับก็ดูกันเกมนี้เราก็เคยได้มาเยอะดูเป็นอีกหนึ่งเกมที่ล้างอาถรรพ์ได้หรือไม่ใช้ step เดิมเลยนี่ ใช้ step เดิมเลยนี่ bet 50จ้าได้ big win ถึงพันหรือว่าแตกถึงพันเราขยับ bet ทันทีไม่งั้นก็เข้า free game นะครับไม่มี combo นะเกมนี้ ไหลปุย ลุยไป ไหลเงียบจังเลยฮัลโหล ฮัลโหลจ้าวายมาเชื่อมแบบนี้4แถว very good ปะ มันจะเป็นเหลืออะไรล่ะครับพันหรือเปล่าวิ่งช้าอย่างนี้พันไหม เมกะบางนามาจ้าต้องพันแล้วล่ะโอเคครับขยับ bet สู้ ขยับได้ขยับ bet ไวว่ะ เกมนี้ได้ขยับ bet ไวว่ะ200เลย รออะไรละ200เลย เอาเรื่องเอาเรื่อง มาจ้ะ โบนัสอีกตัวไหมจะได้ขยับ bet เร็วหรือเปล่าไม่เร็วอ่ะ What the duck เริ่มเงียบแล้วทุกคน เอาให้ถึง3นะ เอาให้ถึง300,000ทุกคน เพราะรอบนี้เอาให้ถึง300,000ครับไม่ล้านไม่ถอนอ่ะ ไม่ล้านไม่ถอนอ่ะมันจะไปจบที่ตรงไหนจะไปอยู่ที่ตรงไหน มันต้องเอากันแล้ว ผมไม่ตรงเส้นจ่ายมันก็ไม่ให้ด้วยนะทุกคน ต้องตรงเส้นจ่ายมันด้วยไง ความเร็วต้องเข้าความเร็วต้องมาครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราได้เยอะอยู่นะ Golden Queen นะครับ ราชินีทองคำ Big Win จ้า จะได้500ป่ะ มี500ไหมอ่ะ เอ้ยได้5,000ก็แจ่มแล้วนะ mega super ไหลป่ะไม่ไหลว่ะ อุ้ย เพิ่มเลย เพิ่ม bet เลย mega ไหลตอบป่ะไม่ไหลครับ big win เข้าถี่อย่างนี้ทุกคน big win เข้าถี่อย่างนี้500ต้องมาแล้วครับ มาลูกค่อยๆไหลครับ วายเชื่อมครับขอตัวแพงด้วย โอ้แต่แถวแรกไม่มีตัว ถ้าตัวแรกมีราชินีนะทุกคน ถ้าตัวแรกแถวแรกมี queen นะบอกเลยอลังการ แถวแรกไม่มี queen แถวแรกไม่มี queen ทรงดีครับขอจบไวได้ไหม ทรงดีขอจบไวได้ไหม300,000มาเลยเนี่ยขาดอีก10,000เดียว ขาดอีก10,000เดียวผมสัญญาว่าได้แล้วไม่ไปต่อครับครบ300,000แล้วเบรกเลย ครบ300,000แล้วเบรกเลย โอ้โน โอ้ no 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 ไปตรงไหนจ๊ะเชื่อมตรงไหนเชื่อมอะไรเชื่อมงู เชื่อมพีระมิด เข้าโบสเข้า free game ทีเถอะ เข้า free game ทีเถอะ please อย่าเงียบนาน มาเถอะลูกอีกตัวเดียว โอ้ยยัง เอาเกมเร็วกดแล้วมั้ง ต้องเอาเกมเร็วกดแล้วมั้งมา เป็ด500เด้อนางเด้อ ไปอยู่ไกลจังควีน ไปอยู่ไกลจัง มาแค่2ตัว ขอโบนัส3ตัว please เร็ว ไม่งั้นต้องดันพันสู้นะเว้ย500สู้ไม่ไหวพันต้องสู้นะ My God 7เท่าไหร่ ถ้าไม่ถึงหมื่นไปต่อไม่ได้ครับถ้าไม่ถึงหมื่นไม่ได้วะ ต้องไปต่อ ไปต่อตอนแรกที่หมายถึงคือเพิ่ม bet ต่อไม่ได้นะครับต้องไปที่ bet นี้ต่อ ต้องรีดให้ออกมาหมื่นครับ ต้องรีดให้มันออกมาหมื่นหรือรีด free game ไม่เข้าครับ รีด free game ไม่เข้าครับมาครับ5แถวแบบนี้อลังปะ อุ้ย หมื่นปะ ต้องลุ้นให้ mega นะครับต้อง mega ต้องมานะ mega ไม่ไหลว่ะ อยู่ไหนกันหนอโบนัส เจ้าจัดให้พี่สัก3หน่อย จัดให้สัก3หน่อย Holy what the duck oh my god เงียบจังเลยอ่ะ ไม่มีวี่แววเจ้าแล้วโบนัส <laughs> ไปเลยไปรับไม่กลับมาแล้ว อุ้ย5ไฟออฟคลายครับ เมกะบอ ไม่เมกะเมกะต้องลุ้นให้มัน2เส้นนะทุกคน มาเถอะฟรีเกมอะ เร็วจบเบ็ด500ได้ไหม จบได้หรือเปล่ามาแค่2ตัวเนี่ย ไม่มีให้ลุ้น3เลยทุกคน ถ้ามาก็ไม่แน่ใจว่าจะจ่ายหรือเปล่านะ โอ้เธอ เงียบเจี๊ยบ ต้องนิ่งๆไว้ทุกคน ต้องนิ่งๆไว้มานี่ไง นี่ไงไปลงตรงไหนคูณ4ก็มาดีครับ เมกะบางนาต้องเข้านี่ไงซูเปอร์ ซูเปอร์ ไม่ไหลต่อมาแค่นี้มาเอาอะไร มันไม่ได้อะไร นี่ครับเราต้องผ่อนช้าผ่อนเร็วนะทุกคน ต้องผ่อนช้าผ่อนเร็วครับ ไม่มา อีกตัวเดียวก็ไม่มา มันยากเย็นจังเลยมาเถอะ ยังไม่มา โอ้เลเชต จะได้เห็นไหม แค่สอง มันมาแค่สองอ่ะทุกท่านโบนัสอ่ะ เนี่ยมันมาแค่สองตัว หรือเราต้องไปล่าที่เบ็ดพันมาเถอะมาเถอะขนาดนี้โอ้โหบ่อยเหลือเกิน บ่อยเหลือเกินต้องเร็วแล้วครับทีนี้มา ต้องดึงช้าดึงเร็วครับมา เชื่อมมาตัวไหน เชื่อมงูได้อยู่ ตัวเล็กตัวน้อยก็เอา มา อย่างนี้เบ็ดพันต้องเข้าแล้วมั้ง เอ้ยออกยากว่ะเกมเนี้ย ยังไม่เห็นฟรีเกมนะครับทุกสถานะเบ็ดของเราเนี่ย ตั้งแต่ดันขึ้นมานี่ไง มันต้องได้บอกเลยว่ามันต้องได้ queen จ๋า queen queen จ๋า queen อ๋อเน้นๆครับ8หมุน มาดิปูนปูน เชื่อมหน่อยโอ้โหไม่ไปทางซ้ายไปทางซ้ายหน่อย สักหน่อยนั่นแหละจ้าดีนักแล ไปลูกขอ50,000ไม่ได้ขอ50,000เป็นไปได้ขอ50,000เงียบจังเลย โอ้ยตัวน้อยเหลือเกิน วายอยู่ไหนวายมาเชื่อมหน่อย4ทิศเร็ววายเชื่อมโอเคแบบนี้ครับ ได้ตัวเขียวแน่นอนแล้วล่ะ เท่าไหร่จ้า ก็ถือว่าวิ่งช้าอยู่วิ่งไม่เร็วครับวิ่งไม่เร็วครับถ้าจะได้เส้นเดียวนะมีเส้นเดียวเนี่ย เมกะไม่ไหลต่อไป2หมุนสุดท้ายครับ ไปวายเชื่อมแจม ดีดีคูณ2คูณ3ดี เท่าไหร่จ้า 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 เอ้ยมาดิมาดิฝากเห็นช็อตนี้แล้วฝากไม่ต้องรอฝากเลย โอ้ยดีนักแลไปครับเชื่อมอีกงองู งองู750เองเหรอมาน้อยจัง 23,000ครับโอเคครับเอาเท่านี้เลยทุกคน ไม่ต้องเยอะไม่ต้องแยะไม่เจ็บตัวก็ถือว่าโอเคแล้ว หรือจะไปต่ออีกสักหน่อย ถ้าไปต่อนะ ผมขอที่พันเลย ถ้าไปต่อขอพันเลย ทรงมันกำลังได้ ทรงกำลังดี ต้องขอหน่อย อุ้ย ตกกระจาย <laughs> เอ้ย เอาแล้วขวัญเสียหรือเปล่าเนี่ยตกกระจายเมื่อกี้ขวัญเตลิดเปิดเปิงหรือเปล่า เอ้ย โอ้ยชิต เกมเร็วต้องเข้าเลยครับปึ้มปั้มมา ปึ้มปั้มมา เบ็ดพันไปฝั่งซ้ายขวาโอเค เท่าไหร่ เฮ้ยวิ่งขึ้นเส้นพันอย่างนี้ครับ ขอให้มา2เส้นได้ไหมมาแค่เมกะไม่ไหลทุกคน มาแค่2โคตรจะลุ้นเลยว่ะ แตะ3ทีเถอะ เตะ3เชื่อมฝั่งซ้ายหน่อยโอเคไฟออฟคายควีน มา เมกะไหลต่อนี่ดิมันต้องอย่างนี้ดิครับ ซุปเปอร์เลยซุปเปอร์ไปต่อไม่ไปต่อครับ หยุดไหมเราอะ <laughs> พอไหม พอแล้วมั้งกูเนี่ยเอ้ยแต่ว่ายังได้อยู่เอาหน่อยอีกสักหน่อยอะ เหลือ 60,000เราเบรกครับ ถ้าต่ำลงไปเหลือ 60,000นะ26นะเหลือ26เราปล่อยจอยเลย เราหยุดเลย ขอให้ฟรีเกมมาเถอะหนูจ้า เฮ้ยมาเถอะ มาเฉย อะไรมันจะขนาดนั้นวะ เกิน บอกแล้วว่าไม่ล้านไม่เท่ ไม่ล้านมันไม่เท่ครับ มันต้องเอาให้เท่ มาจ้ะเอ้ย เอ้ย จ่ายด้วย ออกซ้ายออกขวาไปออกขวาด้วยออกขวาด้วยจ้าขวาไม่ออกว่ะ เอ้ย เอ้ยมาราชินีลงต่ำลงต่ำลงล่าง ออกขวาจำ เท่าไหร่ ถามว่าเท่าไหร่วิ่งเร็วขนาดนี้เท่าไหร่ต้องมีเมกะครับเมกะต้องเข้าครับไปไหลต่ออย่างนี้ก็มาดิ เอ้ย มึงมาดิซุปเปอร์ไหลต่อก็มาดิเอ้ย เย็ดโด 70,000 What the fuck เฮ้ย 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 เฮ้ยเกินทุกคน ไปครับอีก5หมุนขอเน้นๆเถอะ อีก5หมุนขอเน้นๆเถอะ4หมุนเนี่ยมา เอาให้ถึงแสนงู งูใจกล้าขึ้นบนเต็มออกข้างอีกสักทีแบบนี้ไปอีก โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เอ้ย mega super อยู่ไหน ซุปเปอร์อยู่ไหน อุ้ยถึง mega ก็พออีก3หมุนเน้นๆมา เอ้ย นี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดครับที่เราไปต่อครับถ้าเราหยุดนะ จะไม่มีวันได้เจอช็อตนี้ครับฝากเลย ฝากเลย เหนื่อย ก็เหนื่อยแล้ว เอ้ยเกินไปหัวหน้าโอ้โห วัดฝากเลยจ้ะ ฝากเลยจ้ะลิงก์ปักหมุดครับโอเคเอาไว้เท่านี้ครับถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ โอ้จะเหนื่อยทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยากเล่นลิงก์ปักหมุดด้านล่างครับ Golden Queen ใน JILI เกมลับ บ๊ายบายจ้า